ลู่วิ่งไฟฟ้า USAEON รุ่น A275 Pro 2 คุณภาพดี ดีไซน์ทันสมัย เพลิดเพลินทุกการเคลื่อนไหว ใช้งานต่อเนื่อง 3-4 ชั่วโมง ตามความต้องการของผู้ใช้งานที่หลากหลาย อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีระบบรองรับแรงกระแทกแบบ Air Shock 2 ชั้น ช่วยลดแรงกระแทกระหว่างการใช้งานได้อย่างดี ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ 3.5 แรงม้า มอเตอร์ DC ที่ให้เสียงเงียบเบา พื้นที่ในการวิ่งกว้างถึง 50 ยาว 145 เซนติเมตร ปรับความเร็วได้ถึง 1-18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับความชันด้วยระบบไฟฟ้า Auto Incline 0-15% หน้าจอเป็นแบบ LCD โปรแกรมอัตโนมัติ 12 โปรแกรม สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันทั้ง Zwift และ Fiso ในเครื่องเดียวกัน โครงสร้างแข็งแรง ทนทาน รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้มากถึง 125 กิโลกรัม ขนาดของตัวเครื่องกว้าง 81.5 ยาว 190 สูง 134.5 เซนติเมตร สนใจสินค้าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สาขาจำหน่าย Muscle Sport ใกล้บ้านท่าน